อี
เอ้ยให้เป็นพระเอกนางเอกด้วยละมื้อนี้
ไงไงแท้ไงว่าไงกว่าผู้แบบนั่นแหละ
เสียบไม้ย่างเนาะจ้ะ
แต่ว่าตะไคร่นี่ย่างปนครับ
ป๊าดเป็นตาอ่อนสอนคัก
งามคักงามแน่
คักเนาะ
งามแท้งามว่า งามพอโล
เบิ่งขาเพิ่นเนาะจ้ะ
แม่นขาใหญ่ๆดอกงามๆดอกหนาขาใหญ่ สวยครับ เกือบจุห่วงแล้วล่ะ <laughs> นี่ครับ ว้า
โอ้ย
พูด
พูดนะ บานเขียวๆโศกหมานคือเก่าเด้อจ้ะเต็มกระบุงใหญ่เนาะ
กระบุงใหญ่ๆครับผม
แม่นจ้ะ
มานอลังการ
กระตาใส่บีกเนาะจ้ะ
กระตาใส่ใหญ่ครับผมขั้น
แม่น
กระตาหน่อยกับซองตาผลละ
แม่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับวันนี้ก็พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผม เข้าป่าขึ้นดอยครับผมมื้อนี้
แม่นจ้ะ
มาดอยสูงๆ <laughs> มาสายๆเนาะ
จ้ามาเบิ่งผู้สูงไก่หมองพักเนาะจ้ะ
ครับผมมาสูงๆครับมื้อนี้มาดอยสูงๆครับ เจอกันอยู่ลำพูนเนาะ
จ้า
ครับผมมื้อนี้มีธุระครับผมไปส่งเห็ดเนาะน้องเพชรเนาะ
แม่นจ้ะก็เลยมา
มาสาย
สายแน่เนาะจ้ะ
ครับมื้อนี้มาขึ้นดอยกับ5 โมง
พู้นน่ะ
5 โมงเช้าครับผม 11 นาฬิกากว่าๆครับมาพอเฮ็ดครับผม
มาเบิ่งเห็ดตะไคร้เนาะจ้ะ
ครับขึ้นมาดอยนี่ก็มาหา ซ่องเบิ่งเฮ็ดตะไคร้ครับผม อาสิโชคสิมานบ่ ครับก็รุ่นกระชมน้ำลูกน้ำหลานเด้อครับให้เป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนน้ำแน่ครับ ตะไคร้เด้อครับ
ตะไคร้เด้อจ้ะ
งามๆเนาะ
แม่นจ้ะ
แข็งๆครับ ปาดดอก
บานงามเนาะจ้ะ
งามครับ ดอกใหญ่
บานใหม่ๆเด้อจ้ะ
เอ๊
ปาดจูมเห็ดตะไคร้เนาะจ้ะ
จุ่มงามๆครับผม ตะไคร้เด้อครับ
ออกเป็นจุ่มเลยจ้ะ อึ๊บ
เอาหอดกับบานเปิงเซิง
พอได้มาเบิ่งลายมือเนาะจ้ะ
ครับดอยนี่บ่ได้ขึ้นลายมือ
บ่ได้ขึ้นจักเทื่อ จุ่มเพิ่นเนาะจ้ะ
จุ่มหน่อยครับ พี่ดอกหนึ่งน้องเพื่อน
กำลังเนาะอ้ายเนาะ
กำลัง มาขอดานมันครับ
จูมเพิ่นเนาะจ้ะ
ครับดานเห็ดตะไคร้เด้อระวังเหยียบเด้อถอยหน้าถอยหลังนะ
เหยียบนะ
ได้บ่ดอก
โอ้ดอกนี้บ่ได้
ตะไคร้ครับผม
จูมเพิ่น
เห็ดโลม ทางเหนือเพิ่นเอิ้นเห็ดโลมเห็ดหอม เห็ดดานก็แม่นครับผมชื่อเพิ่น
ปิ่งป่นเนาะจ้ะ
ปีกส่วนหอมหอมครับผม แห้งแก่แห้งหอมเด้อครับ ได้บ่นี่
ได้จ้า
กำลังงะบ่
อุ้ยขาเพิ่น
สีงามคักเนาะ
ขาหนาเนาะจ้ะ
แม่
สองดอกนี่ปูนอิ่ม เป็นดอกใหญ่ๆเนาะจ้ะ
แตกแล้วครับขนาดฝนตกมือยังแตกเนาะ แต่ยังดีอยู่ครับผม
แม่นจ้ะ จูมเพิ่น
จีตะไคร้ครับเนี่ย
จูมนี่
สวยเนาะ
แม่นจ้ะ กำลังหมุนขึ้นก็มีเนาะจ้ะ
ดอกนี้ก็งามครับ
เอาบ่ดอกนี่
บ่ เอาดอกไง จีเพิ่นก็เอาไว้หันเนาะ
จ้ะเดี๋ยวเอาทางดู ดอกนี่
งาม
จูมเพิ่นเด้อจ้ะ
งามคักเนาะ อีบ อุ้ย เต็มไม้เต็มมือดีโพด
จูมเพิ่นเด้อจ้ะ
แม่ ใส่ สองดอกเด้อครับทั้งหลุมตาเนี่ย เพราะว่าค่อนข้าง กล้าชัน เปิดให้เนี่ยเปิดสักก่อนจังเก็บแน่นั่น สวยแล้วบาดตั้งแต่อีกเด้อดอกหนึ่ง บักไง เพิ่นขึ้นมาเอาเทิงจูมเพิ่น ลึก
เทิง
เทิงเพิ่นนะ
พูด ไป เอาไปใส่ตา
ใส่ตาเลยเด้อ นี่ครับสอง ตั้งแต่อีกดอกหนึ่ง
ดอกได้บ่
ได้อยู่
ดอกนี้บ่เอานะจ๊ะ
แม่นครับ ของงามบ่
จูมบักไง
รีบ เก็บเลยไหม โอ้งามครับ
อาดค่ะ
เต็มมืออะไรเนี่ย โอ้ยเน่าถิ่มเบิดดานเลยดาน
เสียดายเนาะไอ้เนาะ จูมเพิ่น
เก็บเลยเก็บเลย ขอแฟนกล่องด้วยครับ
ป้าดคู่นี่
กูงาม กูงามกูโก้ เอาอยู่บ่ดอกนะ
เอา
เน่าเบิด
แม่นเบิดเนาะจ้ะ
แม่นเบิดครับแท้ โอ้เสียดายครับ จะได้ดันนี่
ดอกใหญ่คักอ้าย
ฮะ
ดอกใหญ่หนึ่ง
ดอกบักใหญ่บ่
คู่นี่แฮงคัก
ใส่
พี่ ป้าดแม่นเบิดคู่
ฮะ อีบ คือคักแต่
คักบ่บาดนี้
คักอยู่ คักอีหลี อีบพี่
จีเพิ่น
ผมเบิ่งก่อนครับ ขออนุญาตเด้อครับพี่ เป็นแถวเลยเคลียร์พื้นที่เด้อ ได้ดอกใหญ่ๆ
พูดคือจังข้อสิหักหัก
โอ้ใหญ่โพด ใหญ่โพดจนคอหักเบิด
นักหัวดีนะ
เออคือแห้ง เคลียร์พื้นที่แล้วล่ะครับบาดนี้
ปาด
เก็บเห็ดงามๆน้ำลุงน้ำหลานเด้อครับขอบคุณขอบคุณ ที่เขามา รับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับ
จงไว้นะจ๊ะ
ครับ ขอบคุณขอบคุณ ทุกๆกำลังใจครับผมขอบ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม
ปาดสองดอกนี่คนกินบ่เบิดเด้อนี่อ้าย
ทุกการรับชมครับผม
อื้อนี่นะ
ขอบคุณหลายๆครับ มีความหมายเด้อครับสำหรับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม
สองดอกเต็มตา
อีบพี่
เอ้ยให้เป็นพระเอกนางเอกด้วยละมื้อนี้
ไงไงแท้ไงว่าไงกว่าผู้เก็บเอา ปาดปาดปาดนี่ นี่พอได้ปาดอยู่ดอกครับมื้อนี้
ดอกนี้นักข้อ
โซ่เข่าคางอีกแล้วครับมื้อนี้โซ่เข่าคางอีกแล้ว
ดอกนี้ข้อหักเพิ่นนักข้อบ่จ้ะ
เออข้อหักข้อหักข้อหัก
ปาด
งามคักเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาอยู่บ่กะจีหน่อย
เอาไว้
เอาบ่
ปาไว้เด้อจ้ะ
ปลาไหวเด้อครับ
จูมบักใหญ่เนาะจ้ะ
จูมหนึ่ง ใหญ่ขึ้นมาแน่
เฮ้ยขา
ขางามเนาะ แม่นเบิดเลยบ่น้องเพื่อน
แม่นจ้ะปื๊ดมีแต่จูมงามๆ
เดี๋ยวให้ FC เบิ่งก่อน FC ทุกท่านทุกคนเบิ่งเด้อครับ
จูมใหญ่ๆเนาะจ้ะโอ้ขึ้นไปเลย
สุดยอด
พี่อ้ายสองดอกอยู่ทางพี่เด้อจ้ะ
โอ้ ต้องดอกลีๆครับ
มา
เริ่มแล้วได้บาดนี้
เดือนตัว
อ้าว ขอโทษขออภัยเด้อครับ
ย่านฝนตก
อย่างฝนตกลุยเลยครับเอาเลยจีมันนี่
จีใหญ่
เอาเลย ใส่ได้เลย
ปาด
นี่
จะแซ่บคักเนาะ
แซ่บนะ
เสียบไม้ย่างเนาะจ้ะ
แต่ว่าตะไคร้นี่ย่างป่นครับผม ของดี คันจีนี่แกงกะทิเพิ่นว่า FC ผัดกะแซ่บผัดกะเพราครับผม จีน้อยๆน้อยๆผัดกะเพราครับผมเพิ่นว่า แซ่บ สำหรับผู้มัก
ผู้มักเนาะจ้ะ
แม่นครับ
เพิ่นจะออก
ผู้มักกะ
กินแห้งจักหน่อยผู้บ่มักกะ
ต้องขอโทษขออภัยครับผมขอโทษขออภัยนำผู้บ่มักนำ
เพิ่นเป็นมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์เนาะ
นี่กลิ่นเฉพาะตัวครับผม ผู้มักก็ว่าหอมเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ ไกลเติบ ได้เกือบเต็มตาเต็มบุงแล้วครับผม ก็หาไปเรื่อยๆแล้วครับผมก็สิอวย เพราะว่าเบิ่งฟ้าแล้วก็
ต้องมืดเนาะจ้ะ
สีมืดๆสีแหล่ๆแล้วครับผม ทางบ้านว่าฝนสิตกแล้วเนี่ย ครับเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ตกมื้อ
ป๊าด
ด้านนี้ก็เน่าหลายครับผม ประมาณ 5-6 ดอกเนาะ
แม่นจ้ะ
4-5 ดอกนี่แหละครับ
อู้หอมกลุ่มเลย
แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เพราะเอาตั้งแต่ ดอกงามๆเพิ่นโลด ดอกเทิงคือสิบ่ผ่านคือ
บ่เอาเด้อจ้ะ
ครับขาวๆเห็นพ่อไผแหวพุ่นล่ะ ออกบ่น้องเพ็ญ จักดอกโอ้ ออกแน่อยู่ครับน้องเพ็ญ บ่
จีหน่อยเพิ่นก็หลายอยู่จ้ะ
เออหลายเป็นหลายเลย เอาดอกใหญ่ซะก่อน ดอกเฒ่าดอกไหวก็มีครับผม
เดี๋ยวให้จับมึงดอกนั้นนะ
จับจับ
โอ้ย
บ่ได้จะตูดตรงว่าเถาะมันเป็นเสืออยู่หั่นล่ะนี่
ปาด
นั่น งามคือหยัง งาม งามงามงามแต่
ดอกนี้ได้บ่
งามโพดงามโพบ่ได้
บ่เอาดอกหมูมันเปื่อยใส่
หมูไว้ใส่ครับลังธรรมดาก็เอาไปขัวป่นได้อยู่ ปิ้งป่น ที่เอาทั้งลุม
ดอกนี้เอาได้เด้อ
บ่แม่นละโงกบ่น่ะ ละโงกไหวบ่นี่ โอ้ดอกนั้นได้เอาโลด
โอ้ยลมบินก็มีอีก
เออเอาดอกใหญ่นี่ก่อน
โอ้โห
โอ้ ห่อแห้งหลาย ใจสิวาย
ได้บ่
ปาดสวยสวย
มันแข็งเด้อจ้ะ
แข็งเอาโหลด โอ้โหจูมเพิ่น ไปลงลุมลงลุม
โอ้บางเครื่องเสือมันแข็ง
ถ่ายยาวๆครับก็ให้ FC ไปเบิ่งยาวๆ เพราะว่าความงามเป็นแน่น
งามแท้อ้าย
ความงามสิอยู่จังซี่ครับผมเพราะว่า ก็สิอยากให้เบิ่ง
เมื่อวานสิพอดีเลยเด่น
นี่ก็พอดี <laughs> พอดีบานแข็ง
เอ้ยบ่
เอาตัว
โอ้ย
พูด
คุณนะ บานเขียว
เคาะหลังเพิ่นนี่
ๆ เคาะอีหยังมันสิหัก
เพิ่นว่าให้เสื้อกระจายเพิ่นว่า
บ่
ปอกๆค่อยๆ เออ เพิ่นว่าครับผม
ว่าน้ำเพิ่น
เฮ็ดไปนำ FC เพิ่นทักบอก ครับเฮ็ดไปนำเฮ็ดหาไปนำ เพราะว่าลูกหลานก็ความหูน้อยครับผมคนบ้านป่า หากินแต่น้ำปลาครับผม
อื้อจูม
นั่น งามคักเนาะ
นั่นเต็มตาแล้วนะจ๊ะ
เต็มเลย
ไปเบิ่งด้านใต้
ด้านใต้เพิ่นว่าบาดตอนนั้นน้องเพชร
ยังเหลือยังเหลือ
ตอนหน้าตอนหน้า
โอ้ย
อีดบานบักไง อ่ะมาเก็บ เปิดเนี่ย เหลืออยู่ หอมบ่ หอมบ่โลด
โบดมโบ
แม่งตอมืออือ
โอ้ยเน่าที่เบิด
เอาไปเพิ่นเป็นเชื้ออยู่นี่ละ
จูมนี่
เราอยู่ประมาณ6ครับในนี้ เป็นเสืออยู่6ดอกเนาะ
แม่จ้ะ บานใหม่เด้อจ้ะ
นั่นน้องเพ่น
โอ้ยหลายดอกอ้าย
เก็บเลย
สองสาม
เราก็เยอะ
ว่างตา
เก็บอยู่
สิน้อย
ไปหาหมองว่างตาด้วยครับ
เน่าถิ่มลาย
ไปเครื่องใดบ่
ได้
บานเพิ่นครับ ส่วนมากบานหลาย
อุ้ยแม่น
นีด ไม่ซอกหินครับ จูมก็มีเอาเลยจีมัน เสียดาย จุ่มนี่บ่ จุ่มนี่มันน้อยๆเลยนี่
จุ่มใหญ่คักเนาะจ้ะ เบิ่งขาเพิ่น
นี่ครับ กูครับกูแน่ ตะไคร่ด้วยเหรอ นี่ตะไคร่
หมวกบานเถอะ
คักแถว ขางามเนาะ มาอีแม่ นี่เฮ็ด
ยังนอกจาก
หอยเน่าหลายด่าน ดอกหนึงอีแม่ เดี๋ยวเด้อครับ เพิ่นเดียวเพิ่นว่าเพิ่นบอกไทย เดียวปะนะ
จีเพิ่นเนาะจ้ะ
นี่สักเน่าสิเบิด
ดอกเดียวบ่
นี่
เอาได้บ่เนาะ
บ่ฮู้คำเบิ่งก่อน
โอ้ยเอาบ่ได้เด้อ
มันก็บ่ได้ ด้านนี้ออกหลายอยู่ครับแต่เก่า ป๊าดด้าน ใหญ่กว่ามือผมครับ แต่ว่าบ่ได้เน่า คนเลงปวดบ่จักคือ โอ้เสียดาย ตะไคร้ครับด้านไม้เด้อ ป๊าดดอกนี้ก็งามครับ พีชขาวจั่ว ได้บ่น้อดอกนี้ บ่ได้ครับ อ่อน ดอกอ่อนไปบน้องเพ่น
มันดอกใหญ่แท้
ดอกใหญ่แห้งเดี๋ยว เบิ่งก่อน ใหญ่ดีเนาะ
เรียงแถวเลยเนาะจ้ะ
เรื่องแถวสับหลับ
เป็นตาอ่อนสอนค่ะ
งามคักงามแน่
คักเนาะ
งามแท้งามว่า งามพอโล
เบิ่งขาเพิ่นเนาะจ้ะ
แม่น ขาใหญ่ๆดอกงามๆดอกหนาขาใหญ่ สวยครับ เกือบจุห่วงแล้วล่ะ <laughs> กระบุงใหญ่ ด้านหนึ่งครับ ด้านนี้ก็ใหญ่เติบ
ออกดอกเดียว
กำลังออกเนาะธรรมดาออกหลายอยู่ครับด้านนี้ นี่ด้านเพิ่นก็สิเป็นแนวนี้เลย นั่นดอกเทาเพิ่น
จีหน่อยก็มี
งามเนาะ
กำลังปรุงเนาะจ้ะ เอ้ยจูมนี่
งาม เมียนกระตาด้วยไหม
จ้า
หาอะไรอวยเถาบาทนี่ จูมบักงา ครับผมในเวลาอวยแล้วครับน้องเพ่นจัดกระตาเรียบร้อย
โศกหมานคือเก่าเด้อจ้ะเต็มกระบุงใหญ่เนาะ
กระบุงใหญ่ๆครับผม
แม่นจ้ะ
มานอลังการ
กระตาใส่บีกเนาะจ้ะ
กระตาใส่ใหญ่ครับผมขั้นกระตาหน่อยกับสองตาผลละ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ว่าแม่นกระตาครับเพิ่นเอิ้นกระบุง
ออกมาสายๆกะโศกหมานอยู่เนาะจ้ะ
ครับคันส่งนี่เป็นส่งของโบราณครับส่งกระบุงกระตาโบราณเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับบ่แมันส่งสมัยใหม่ส่งสมัยใหม่เพิ่นสิใส่สาย <laughs> ก็แล้วแต่คนใส่เนาะ
จ้ะ
ครับกระตางามๆเห็ดงามๆมื้อนี้ ดอกจูมดอกบานเนาะ
จ้ะจูมก็มีแต่จูมใหญ่ๆเด้อจ้ะ
จูมใหญ่ๆจูมงามๆเพิ่นว่า
แม่นจ้ะบานก็บานงามเนาะจ้ะ
บานงามบานแข็งครับผม
แม่นจ้ะ
ครับสนใจก็ ทักแชททักไลน์เนาะแอดไลน์ครับผมง่ายๆ โทรมาก็ได้ 0837352466 ครับผม โทรมาก็ได้ครับแอดไลน์มาก็ดีเนาะ
จ้ะ
ครับ ครับมื้อนี้ก็มานสุดยอดเนาะอีแม่เนาะ
จ้า
ครับ
ออกมาก็เกือบเที่ยงแล้วเนาะจ้ะ
ครับเกือบเที่ยงครับมื้อนี้มาแต่ส่งเห็ด <laughs> ก็ใส่เวลาเนี่ยฝนก็เบื่อยออกแล้วล่ะครับบ่ตกดอกคือเนาะ
จ้า
ครับอ่ะอีแม่
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพบกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลาย ๆ เด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ขอบพระคุณทุก ๆ การติดตามครับผมขอบพระคุณทุก ๆกำลังใจเด้อครับ ขอบพระคุณทุก ๆ พื้นที่ครับผมทั้งในและต่างประเทศครับผมก่อนเสียลาพาจากกะขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดเงินให้ได้ทิ้งเงินคิดทองให้ได้ทองครับผมให้สมคงมาตรปรารถนาครับผม ให้อายุมั่นขวัญยืนครับผมอยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผม สำหรับคลิปมื้อนี้ก็อำลาพาจากแล้วครับ คลิปหน้าพอกันใหม่สวัสดีครับ